สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 16 เมษายน 2025 วันนี้Fear and Greed Index 29 จากเมื่อวานนี้ 38 กับวันหวยออก แล้วก็วันที่ดราม่าค่อนข้างเยอะ ทั้งดราม่าเกาะฮ่องกง ระงับการส่งสินค้าไปสหรัฐอเมริกา ข่าวประเทศจีน ออกคำสั่งให้สายการบินเนี่ยหยุดรับเครื่องบินจากบริษัทโบอิงข่าว NVIDIA การส่งชิปไปประเทศจีนเนี่ย ตอนนี้สหรัฐอเมริกาออกนโยบายที่ค่อนข้างจำกัดทำให้ NVIDIA เนี่ยอาจจะขาดทุนยับนะครับ แล้วก็ดราม่ามหาลัยฮาร์วาร์ดออกมาประท้วงนโยบายของลุงทรัมป์หลายอย่างหลายข่าวกบข่าวคริปโตนะก่อนอื่นมาพูดถึงข่าวของป๋าชาวก่อนป๋าชาวเนี่ย 3-4 วันที่แล้วแกออกมาทำคลิปวิดีโอ และแกก็พูดในลักษณะที่ภาษาไทยเรียกว่าส่งเสียนะแกบอกว่าผมไปมาแล้ว 70 กว่าประเทศ แต่มีที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไป และการเดินทางครั้งนี้มันค่อนข้างอันตราย อาจจะเสี่ยงถึงชีวิต
From warm, sunny Colorado,
นะ ในคลิปแกไม่ได้บอกว่าแกจะไปไหน
August 9th,
แต่ล่าสุดเนี่ยแกโพสต์ภาพ
Sunny Colorado is April 11th.
ภูเขาแล้วก็หิมะ แล้วก็มีข่าวลือว่าป๋าชาวจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์นะครับ คือในคลิปวิดีโอเนี่ยป๋าชาวพูดลักษณะที่ว่า ผมเนี่ยจะขอพักงานจากคาร์ดาโนชั่วคราวเพื่อไปเดินทาง คาร์ดาโนตอนนี้ไม่มีผมทุกอย่างก็เดินต่อไป คล้ายกับ Bitcoin ที่พอซาโตชินากาโมโตะทำงานเสร็จ เขาก็หายตัวไปนะครับ ทั้งนี้ป๋าชาบอกว่าถ้าผมกลับมาอย่างปลอดภัยไม่มีอะไรก็เราก็ทำงานกันต่อไป เจอกันอีกฝั่งขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีคนทวีตถามบอกคุณชาว คุณไปนอร์ทโพลหรือเปล่า ไปกรีนแลนด์ไปแอนตาร์กติกาหรือเปล่า
Colorado,
ตรงนี้ยังไม่มีใครรู้นะ ก็น่าจะเป็นเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่า
April 11th,
ใครที่มีข้อมูลป๋าชาวไปไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดดราม่าระหว่างลุงทรัมป์กับฮาร์วาร์ดคร่าวๆเนี่ยลุงทรัมป์แกไม่ค่อยพอใจนโยบายมหาลัยฮาร์วาร์ดในส่วนของการสนับสนุน DEI Diversity Equity Inclusion ความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาค LGBTQ นู่นนั่นนี่เนี่ยลุงทรัมป์บอกว่าไม่สนับสนุน และก็ไม่สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยปล่อยให้นักศึกษาชุมนุมประท้วงในส่วนของการสนับสนุนปาเลสไตน์และต่อต้านชาวยิว แล้วก็อีกหลายเรื่องนะผลปรากฏมหาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่าทุกอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งเนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญ นะลุงทรัมป์ก็เลยออกมาขู่บอกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวจะระงับงบประมาณสนับสนุน 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นมหาลัยฮาร์วาร์ด ชุมนุมประท้วง นะครับและการชุมนุมประท้วงเนี่ยมันอาจจะลามไปหลายที่มันอาจจะเป็นการจุดประกายให้ มหาวิทยาลัยอย่าง นอกจากฮาร์วาร์ดเนี่ยโคลัมเบียคอร์เนล ไปจนถึง มหาลัยที่ลุงทรัมป์เรียนเพนสเตท นะอาจจะมี การลามไปทั่วทุ่ง รวมทั้ง Ivy League ต่างๆหรือเปล่า Ivy League คือมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐอเมริกา นะครับ ก็เพื่อนๆที่ไงข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามา อีกเรื่องที่เป็นประเด็นคือข่าวของเกาะฮ่องกงมีข่าวว่าไปรษณีย์ฮ่องกงเนี่ยออกมาประกาศระงับการส่งสินค้าไปสหรัฐอเมริกาเพื่อตอบโต้นโยบายภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ข่าวเขาบอกว่าการส่งสินค้าไปทางทะเลเนี่ยตอนนี้ระงับแล้ว ส่วนสินค้าที่จะส่งไปทางอากาศ เริ่มต้น 27 เมษายนที่ถึงนี้ นะครับตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าคุณเป็นคนฮ่องกงมีแฟนอยู่อเมริกาเขียนจดหมายคุยกันเนี่ย ความรัก มีปัญหาแน่นอน ส่งจดหมายไม่ได้ นะหมายความว่า สินค้าออนไลน์ต่างๆ online order pre-order ตอนนี้ถูกระงับ และสำคัญสุด ความตึงเครียด เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า เพื่อนๆยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปอีกข่าวนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ NVIDIA เมื่อวานนี้มีข่าวว่า
One. And there are a few reasons some experts
NVIDIA ที่เราพูด ไปนะ ลงทุน ฐานการผลิตที่รัฐเท็
computer chip super company may want to bring factory to the Lone Star State.
กซัส ข่าว นั้น เพิ่งเปิดแชมเปญ กินแชมเปญยังไม่เสร็จ
Taiwan Energy.
วันนี้มีข่าวว่า รัฐบาลสหรัฐออกนโยบายเข้มงวดในการส่ง NVIDIA Chip H20 ไปยังประเทศจีน หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแสดงความกังวลว่าสินค้าคอมพิวเตอร์ชิปต่างๆถ้าส่งไปประเทศจีนเนี่ย มันอาจจะถูกนำไปใช้ในส่วนเทคโนโลยีทางการทหาร นะ ส่วนทาง NVIDIA ก็ออกมาแจ้งนะครับบอกว่าถ้าส่งสินค้าไม่ได้ นโยบายนี้อาจจะทำให้ NVIDIA ขาดทุนถึง 5,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ก็อีกหนึ่งดราม่า แถมอีกดราม่าคือศูนย์ข่าวบลูมเบิร์กนะครับออกมารายงานบอกว่าทางการจีนเนี่ยออกคำสั่งห้ามสายการบินรับมอบเครื่องบินจากบริษัทโบอิงรวมถึงอะไหล่ต่างๆเพื่อตอบโต้นโยบายภาษีโดนัลด์ทรัมป์ ก็เป็นอีกดราม่า นะดราม่าโบอิงกับประเทศจีนเคยเกิดขึ้นแล้ว ล่าสุด Boeing 737 MAX ที่ตกถ้าใครจำได้แต่ตอนนี้ เป็นเพราะดราม่าภาษีและอาจจะมีปัญหานานหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นลุงทรัมป์กับลุงสีรีบคุยกัน เพราะไม่งั้น อาจจะกระทบกับทุกตลาด รวมถึงตลาดคริปโตของเรา โดยเฉพาะออคอย เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับดราม่าวันนี้ คอมเมนต์เข้ามา ใครมีอะไรเสริมเรื่องป๋าชาวคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม